แผ่นมันฝรั่งทอดน้อย ชื่อปิ๊มมี่ มีปีกสีรุ้งกำลังบินสำรวจดินแดนเกล็ดประกาย ที่เต็มไปด้วยภูเขาน้ำตาลสูงๆ ปิ๊มมี่เห็นคุณหนอนสายรุ้งตัวใหญ่กำลังเศร้าหนักมาก น้ำตาเป็นประกายเพชรเล็กๆ ปิ๊มมี่ถามด้วยความห่วงใยว่าเกิดอะไรขึ้น คุณหนอนบอกว่าเสียงหัวเราะของเขาหลุดหายไปเมื่อคืนนี้ ปิ๊มมี่ตกลงช่วยหาทันที ปิ๊มมี่บินข้ามแม่น้ำช็อกโกแลต และพบกับคุณมาร์ชเมลโล่กลมๆ กำลังเต้นรำและร้องเพลงสนุกสนาน ปิ๊มมี่ถามทางไปต้นไม้ลูกอมยักษ์ที่เสียงหัวเราะมักจะไปซ่อนตัว มาร์ชเมลโล่ชี้บอกว่ามันอยู่หลังนาฬิกาถั่วเยลลี่สีม่วง ปิ๊มมี่รีบบินไปตามคำแนะนำและพบเสียงหัวเราะกลิ้งอยู่ใต้ใบลูกกวาดพอดี ปิ๊มมี่จับเสียงหัวเราะนั้นอย่างเบามือ แล้วนำกลับไปคืนให้คุณหนอนสายรุ้ง คุณหนอนหัวเราะออกมาดังลั่นคิกคักทันทีทันใด จนดินแดนเกล็ดประกายสว่างไสวด้วยความสุข ปิ๊มมี่ดีใจที่โลกนี้กลับมามีเสียงหัวเราะอีกครั้ง